สวัสดีค่ะ จากร้านก่อกนกนะคะ การเกษตรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด2แถว จานคู่นั่งขับขาอิสระมานะคะ ตัวนี้ดูโดยรอบนะคะ คานนี้เป็นคาน2ชั้นนะคะ ความกว้างของคานก็คือ1เมตร20นะคะ เราจะปรับไว้ระหว่างร่องตรงนี้นะคะ ระหว่างร่องนี้ จากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งเราจะปรับไว้ที่65แต่มันสามารถปรับได้สูงสุดก็คือ70นะคะ ปรับเข้าปรับอะไรออกก็ได้ แต่ออกสูงสุดก็คือ70เซนนะคะ ตัวนี้เราปรับไว้ให้ที่65เซนค่ะ ตัวนี้นะคะ ดู จานแบบเป็นจานใบขี้เมา16นิ้วนะคะ จานใบขี้เมา16นิ้ว ตัวนี้ตัวโช้คเป็นตัวทำงาน ตัวนี้คือมันขาอิสระนะคะ จะมีโช้คอยู่ตรงขามันนะคะ ตัวกบนี้ กบไม่ให้ นกหนูปูปีกมาจิกนะคะ ตัวกบมี2ตัวนะคะ ตัวนี้ คำว่าขาอิสระนี้ มันจะทำให้เราหยอดได้ทุกที่นะคะ ไม่ว่าตามเนินตามเขาตามทางขรุขระทางที่ไม่ราบเรียบ เราก็สามารถหยอดได้หมดนะคะคำว่าขาอิสระนะคะ ตามเนินตามเขา ต่างๆก็สามารถหยอดได้หมดนะคะ ตัวนี้ถังนะคะ ถังข้าวโพดนะคะ มี2ถังเพราะว่า2แถวนะคะ ถังข้าวโพด ในถังนะคะจะมีจาน3หุนครึ่ง3หุนครึ่งนะคะข้าวโพดจะลงทีละ1เมตร ระยะห่างของต้นข้าวโพดก็คือ15เซนนะคะ แล้วเราก็จะแถมตัวนี้จานแถมนะคะ แถมจาน4หุนนะคะ ให้ ข้าวโพดจะลงทีละ2เมตร ระยะห่างของต้นก็คือ20เซนนะคะ ตัวนี้คือกงจักรนะคะ เป็นตัวทำงานนะคะกงจักรเป็นตัวทำงานนะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ตัวนี้คือถังปุ๋ยนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ ดูด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในตัวที่หยอดนะคะ เป็นถังสแตนเลสนะคะ ตัวนี้ ดูโดยรอบนะคะ ส่งที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งประมาณ 3-4 วันก็ถึงนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางของไปถึงไปรษณีย์อำเภอคลองลานนะคะ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาลูกค้า ลูกค้าก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วก็จ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ค่ะถ้าใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร 094-4699224 นะคะ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการของมีสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ไม่ต้องรอสินค้านะคะ ขอบคุณลูกค้าอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรมากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านก่อกนกการเกษตร สั่งสินค้ามานะคะ ส่งให้วันนี้นะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ รถกำลังรอขึ้นนะคะ รอขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ